ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปสะสมแต้มแลกเป็นเงิน wallet นะครับ วิธีหาแต้มก็ง่ายๆครับ เนี่ยชวนเพื่อนจะมี 6 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 1 Facebook 2 Line 3 Twitter 4 อีเมล 5 SMS 6 จะเป็นลิงก์นะครับ ถ้าเพื่อนมาเล่นแล้วก็ทดลองใช้จะได้คนละ 100 แต้มนะครับ วิธีที่ 2 ในการหาแต้มนะครับ โหลดแอปมาใช้นะครับ แล้วก็ใช้ประมาณ 30 วิก็จะแต้มก็จะเด้งขึ้นทันทีตรงหน้านี้ครับ จะของวิธีกี่แต้มได้กี่บาทนะครับ 3,600 แต้มได้ 300 บาทครับ 5,500 แต้มได้ 500 บาท 10,000 แต้มได้ 1,000 บาทนะครับ เราต้องไปโหลด True Wallet มาอีกทีนะครับ วิธีที่ 3 ในการหาแต้มเราลองล็อกหน้าจอดูครับ แล้วก็มันจะมีหน้าโฆษณาสังเกตที่ปุ่มบนขวาครับ มันจะมีบวก2บวก3ให้เพื่อนๆปัดจากขวาไปซ้ายนะครับ มันจะได้แต้ม พอเข้ามาในเกมจะขึ้นอีกครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ